คุณพระเทพวิสุทธิกวีที่เคารพอย่างสูง พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูปครับ เรียนท่านดร.ธีรพงศ์สุขเมือง นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อาจารย์พันเอกสฤษดิ์สิทธิเดชอดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก ได้กราบถวายบังคมลาถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา เมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกา ด้วยโรคชราในขณะที่ท่านมีอายุได้ 87 ปี เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยหีบทองลายสลักเป็นเครื่องเกียรติยศศพ เมื่อวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา สำหรับในวันนี้เป็นพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพ โดยในคืนนี้ได้รับเกียรติจาก สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้แสดงกุศลเจตนาเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมครับ วันนี้พระสงฆ์ที่ได้กราบนิมนต์สวดพระอภิธรรมทั้งสี่รูปได้ขึ้นสู่อาสนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผมขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีตั้งแต่บัดนี้ ลำดับแรกขออนุญาต กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิกวีได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาครับ เพื่อบำเพ็ญบุญกิริยาร่วมกับท่านพระเดชพระคุณขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาประนมมือครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.ธีรพงศ์สุขเมือง นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้กรุณาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าหีบศพครับ